ดับแล้ว
น้อยครับ
เออเฮ้ยดูพาดเข้าข้างในอย่างเงี้ย
ยังไงล่ะโหเต็มวงใช่ไหมเต็มวงเนี่ยเบอร์เก้าด้วยเดี๋ยวเป็นไงท่านผู้ชม
หัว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 
หัวหัว สภาพเบ็ดก่อนจะให้ผมดำ
นี่โอ้โหเด็กแข็งแรงเว้ย
อ้าว ขอมาก็จับไปสิครับ
ประมาณแปดนะครับท่านผู้ชม
อ่ะยก
นี่ครับ
อุ้ย
นี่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 
มีมีเก้าอ่ะ
เฮ้ปรากฏครั้งครับท่านผู้ชม
ลุงไปไหนอะ พามานี่แล้ว
เกือบถูกเลขว่าปลดมา
อ๋อปลดมา
โอ้ย
โอ้ตัวไม่ใหญ่ขอมัน
โอ้ยใครเขาใช้ตะขอกัน
นี่เขาทำกันอย่างนี้
วับวับ
อยากมีส่วนร่วม เอาไปนู่น
ดูได้
โอ้ย ยกแล้วยกอีกยกแล้วยกอีก
ยก เที่ยว
เอาไปนู่น สวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชมครับก็ วันนี้พา ท่านผู้ชมไปกู้เบ็ดนะครับจากที่ลงไว้เมื่อวาน ตอนกลางวันหรือตอนเย็นนะครับ ก็มากับลุงน้อยปากคังเหมือนเช่นเคยฮ่าฮ่า ก็เรามาลุ้นกันว่า จะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับคือ
เบ็ดหนักปลาหนัก ว่าแล้วทำไมถึงได้แต่ตัวใหญ่
จากที่ลงเมื่อวาน
ก็เบ็ดมันหนัก
ลงเบ็ดไปประมาณ
น้ำหนักปลา
มันหกสิบคันห้าสิบหกหกสิบคันได้ นะครับ แต่ลุงน้อยลงไปร้อยประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมไป เป็นไงอยู่ไหม ทำไม ไปใส่ข้างในไง ถอนไปนู่น ฮันแน่
ของเราไหนวะ
ของผมมันเอาผักแตกไปตัวหนึ่ง
เอ๊ะ
ใช่
หายเลย
ติดอยู่หัวกระชัง
ติดหัวกระชังปลาหลุดเห็นเห็นผักที่มันเกาะหัวกระชังเมื่อกี้ไหมกลุ่มๆนั่นแหละมันดึงออกจากมันดึงออกไป แล้วก็ไปหลุดฮะ
ปลาหลุดไปเลย ปลาหลุดไปเลย
ไปหลุดไปเลย
ไม่มีนะ
ก็ปลาไปเกี่ยวกับไอ้ถอเบ็ดเกี่ยวกับเชือกลูกบวบเขา แย่เลย ไหนคันเบ็ดก็อยู่นั่นนะอีกอันนี้อีกคันนึงไง
เออถึงตูด
เออผมว่าแล้วทำไมลุงทำแม่งทำแม่งวันนี้ใส่ติดตะลิงอ่ะปกติลุงไม่ติดตะลิงนะ
ตัวนี้เก็บปะไม่เก็บใช่ไหม
เนี่ย ยังยังไปก่อน รอให้ลุงน้อยได้ปลาก่อน เห็นไหมลุงปลากินข้างลิง <laughs> เหลือก็ว่าลุงแปลกๆอ่ะใส่ติดตะลิ่งอ่ะปกติลุงจะใส่ข้างนอกงี้ น่าจะอยู่นะ
อยู่มันก็จะต้องดำนะอยู่มันก็ไม่ไม่ถ้าอยู่มันก็ต้องลอยไปติด
อืมมันดึงขนาดนั้นมันต้องอยู่เนี่ยติงแน่นติ้งตรงอย่างนั้นนะ ยึบยึบจักจัก ยึบยึบจักจัก ง่ายยังนิ่ง ตามมาด้วย
ยังนิ่ง
ผมหายคันนึงอยู่ข้างล่าง
ยังนิ่งอีก ยังเฉยอีกยังเฉยอีก
ยังเฉยยังเฉย เข้าป่าไปแล้ว โอ้ถ้ามีปลาดิ้นแล้ว นอกจากไอโด อยู่ไหม
อืม
ไม่อยู่
อยู่มันจะลงแล้ว ว้าว
ฟาวไป งานใหม่ต่อเลย ว่าผมลงไปผมว่าคันมันหายไปไหน ตรงเนี้ย
เข้าท้ายได้มั้งเข้าท้ายดีกว่ามั้ง
เราเข้าท้ายดีกว่ามั้ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่เลยเท่านี้
ผมเห็นช่องท้ายมันสวย
เท่านี้เท่านี้ ปลามอยู่นู่น
ปลาอยู่ไหน
ไปอยู่นู่น
ปลาอยู่ข้างนี้
เออ
เอามาเลย โอ้ ดูแนวทางเขาไปปักติดตะลิงเลยอะ <laughs> ไปปักติดตะลิงเลยอะ เอาเอาขึ้นเลย
อยู่นู่นนะ
แจ๋วเนี่ยเห็นตูดคันเนี่ย
ไหนตูดตูดอยู่ไหนตูดอยู่นู่นนะ
เนี่ยเห็นตูดแล้ว
เอาดิยกดิยกดิ
มันพันไหมอะ
เอาเลย
โน่นนดึงไปแล้วยึบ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 อ๋อลุงดึง
นู่นนู่นนู่น
นึกว่าปลาดึง
เรียบร้อยแล้ว ดำน้ำเปล่าไม่รู้นะ
เอาเลยครับ
อืมมา
เอาละครับท่านผู้ชมตัวแรกฮ่าฮ่า
แแปลกๆเอามาปักติดตะลิ่งเนี่ยแปลกๆนะวันนี้นะ
ยังไง
โอ้
วันนี้ลุงน้อยสูตรใหม่ครับเผยสูตรใหม่
แรงไหม เอาแกะไหม แกะแล้วนะ
อีกอันนี้ วัวมันใหญ่
ให้
ก็เอาตูดติดเรือนะ
ใหญ่นะใหญ่นะ
ใหญ่ ทำอะไรนะ มีอีกเนี้ย
มันจะได้เวลาเราไง
โอ้
นี่
ยดูดูดู
ไอคนดูก็ลุ้นชิบหาย
ดูดู
ไอเราก็เดินมัวลีลาตัดเชือก
ดูดูดู จะไม่ต้องดำนะครับท่านผู้ชม
มันไม่เล็กนะไม่เล็กนะ
เอามันออกมา เอามันออกมาข้างนอก
ออกไปจูงออกไปเลย ปล่อยลุงน้อยปล่อยเชือกนะ
ปล่อยเลย ปลาเอาเรือผมออกไปแล้ว ตามมานะ หาลูกเก็บอย่างเลี้ยวมา
แป๊บนึงครับ
เราออกมาด้วยกันทั้งหมด
จูงมาเลยนะ
เอาปลาไปเล่นกลางคลองเลย จุงเลย
ต้องดีครับต้มแบบน้ำออกกลางคลองครับท่านผู้ชม
ไม่ตรงนั้นมันรก
โอ้ยตรงนี้มันรก มันต้องแบบไม่มีความอะไรเลยเซฟ
เซฟเซฟ
น้ำจะไหลแรงหน่อย
วิ่งแรงของ
มาครับตามกันมา
ตามมาตามมา ตานี่ไหล
เอาละครับ
ตัวยัง
ท่านผู้ชม
ไม่หนักนะ รอรุงก่อน
ต่อมานะครับท่านผู้ชมนี่ต้อมบอกเซฟ เราเอาไอ้ขาวอ่ะ
ดูว่าไอ้ขาวหรือไอ้กดวะ
ไอ้ขาว มันดึงอย่างเงี้ย ดูดูไอ้ขาว
ไอ้ขาว
อ่าไหนดูไปถ่ายดู
โอ้โห นึกว่าตัวใหญ่
ดูเลย เป็นไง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  เป็นไงครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับปลาขาวครับ
มาครับ แต้มแรกแต้มแรก
ขาว ขาวดำดีดำดีดำดีดำแล้ว
ผลงานของลุงน้อยครับ
เออเฮ้ยดูพาดเข้าข้างในอย่างเงี้ย
ยังไงล่ะโหเต็มวงใช่ไหมเต็มวงเนี่ยเบอร์เก้าด้วยเดี๋ยวเป็นไงท่านผู้ชม
หัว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 
หัวหัว
หัวหัวหัว
ไม่ครับ
วัน โอ้ยนึกว่าไซส์ใหญ่
เฮ้ยก็ยังดีดียังไม่ได้เดี๋ยวทอดอยู่กลางนี่เนี่ย
ยังดีนะ ดีก็ไม่ได้ ดีก็ยังไม่ได้
ดีก็ยังไม่ได้
ชนกันแล้ว
ขาวได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ โอเค
หมดหัวต่างหาก
อ่าโอเค ดูแต้มต่อไปนะครับท่านผู้ชม
สาจูงมาตั้งไกลที่ไหนได้นึกว่าตัวใหญ่ เดี๋ยว
ยังยังดียังได้ลุ้น
นี่ครับ อ้าว โอเคแจ๋ว
อยู่เรือใครนับเรือนั้นหนึ่ง
นับหนึ่งครับผมหนึ่งศูนย์
<laughs>
มา ดูกันหน่อย มาดูกันหน่อย อยู่ไหม
ดูกันนะครับลุ้นกัน
อยู่ไหม
ตัวใหญ่หรือเปล่า ดูดูดู เฮ้ยจะใหญ่กว่าเขาลุงน้อยไม่ได้หรือ ดูครับดูคันเบ็ดเอาไม่ขึ้น
ดูคัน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 
ดูคันดูคันนะครับคันนะครับโอ้ย
ดูคัน
โอ้ยวัววุบวุบวุบ จะดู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 ครับใกล้ๆหน่อย จะตกน้ำหรือเปล่าดูดูนะครับลุงน้อยขวาง
คัน ดูคันด้วย
ดูคัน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 นะครับ
ดูคันด้วย ดูคันด้วย
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ แกะมาสู้กัน แกะมาสู้กันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะครับ ปลาขาวครับปลาขาวเห็นแล้ว นี่นี่นี่ นี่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 ของลุงน้อยนะครับท่านผู้ชมโอ้ย
ดู
ดูดูดูกบดูกบดูกบ
ดูคันดูคัน ดูคันดูคันดูคันเอา
ดูกันดูกันโอ้ยใหญ่ใหญ่ของลุงน้อยดู
โอ้เบ็ดนิดเบ็ดเล็ก
เบ็ดเล็กด้วย
กินเบ็ดเล็กด้วย โอ้โหกินเบ็ดเล็กด้วย
ดำด้วยดำด้วย
เบ็ดเล็กด้วยเบ็ดเล็กด้วย
ดำด้วยดำด้วย
เบ็ดเล็กด้วยอ่ะ
โอ้เบ็ดเล็กด้วย
จะให้ดำไหม
เฮ้ย ดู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 นะครับท่านผู้ชม
ลุงดูสภาพสภาพเบ็ดก่อนจะให้ผมดำ
นี่โอ้โหเบ็ดแข็งแรงเว้ย
อ้าว ขอมาก็จัดไปสิครับ
เนี่ย ลำรู้ใหญ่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 ครับท่านผู้ชมดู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 โอ้
ใหญ่ แจ๋ว โอ้โห
หันหน้าไปทางโน้นนี่มันกัด
เดี๋ยว เดี๋ยวมากัน
โอ้ย
เนี่ย อันนี้ปลาขาวแอลเออนี่ปลาขาวแอล
เฮ้ ย
อันนี้ไม่แอลนะครับ
ครับครับเอาเอาโอเค
เป็นไงเจอเบ็ดเล็กซะแล้ว กลัวจะไม่อยู่อยู่เฉย
เอาละ อยู่เฉยเลยเป็นปลาขาวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ อ่าท่านผู้ชมถามว่าใช้ปลาดุกอะไรรัสเซียแล้วครับ
นะนอนตามเรือน่ะนะ
นอนตามเรือดูได้เลยครับ
ออกไม่ได้ไม่เป็นไร
อย่าอย่าถ่ายตัวนี้หน่อย
เนี่ยดูไหมคันเบ็ดโค้งสวย
ดูโอ้ เออสวยครับ
บอกแล้วกินคันเล็ก เดี๋ยว
คันเล็ก คันเล็กแน่นอนนะครับแต่สู้คันใหญ่ไม่ได้นะครับ
ไปเราคนละแต้มละหนึ่งเท่านะ
ไปไปไป โอเคโอเคหนึ่งเท่านะครับท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวลุยต่อครับ
ดูต่อดูต่อ
ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ อุตส่าห์ว่าตามทันและยังหนีอีก
ถ้าตัวนั้นมันไม่เอาไปนะ หนีเยอะ
ฮะเอาไปไง เอาไปคันนึง ไอตัวนี้มันพันตอมั้งไม่ได้เอา ปาบ มา อันนี้ปลาลุงน้อยนะครับไม่ใช่ปลาผม
ดำไหม เอา
โอ้โอ้โอ้ไอ้กดไอ้กด อย่างนี้ไอ้กดเนี่ย
ไม่กดนะแล้วเป็นไง
ใช่ ประมาณไซส์ ไซส์ใหญ่อะสิบมีสิบ
ใส่ ใส่ติ๊บเลย
มีสิบน่าจะมีสิบ
โอ้ ดำไหม
มันต้องดำสิขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นเห็นไหม
เราก็ นู่นเลยครับท่านผู้ชม
ไซส์ประมาณมีมีมีสิบอะ
มีสิเอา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 ตัวนี้ผูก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 ไอ้ตัวนี้ออกไปยังเนี่ย
นั่นไปอีกแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว นี่เนี่ย
มีสิบอะคิดว่ามีสิบ
มีสิบนะ แล้ว
แรง
มีสิบครับท่านผู้ชม
มีสิบมีสิบ ดูดึงมือจักจักจัก ขวาปั๊บเลย ตบหัวม้วนอย่างงี้ฟับ ดึงมือฟึบ
แม่
มีสิบมีสิบ
เทคนิคเยอะเหลือเกิน
เนี่ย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 มีสิบมีสิบน่าจะมีสิบ
เทคนิคเยอะเหลือเกิน
เงียงดีหรือเปล่าเบ็ดอะ
เดี๋ยวก่อน
เงียงดีหรือเปล่า
มันต้อง
นี่ดีหรือเปล่า อันนี้นิ่ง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 
ไปไปไป ทำน้ำอย่างเดียว
ลงมาเบานะหนามนะ อย่าหาว่าเอาเปรียบคนแก่นะครับ คนแก่เขาร้อน
ว่า
<laughs> คนแก่เขาร้อน อยากไอ้นี่เดินมาอีกหน่อยได้นะครับถ้าถ้าตัวถ้าอยากเอา
ปล่อยปลามันใหญ่ไงมันเก็บเฟรมได้หมด
นี่ อยู่ไหมนะไม่ดึงเลย ไปละมั้ง ไม่ดึงมือแล้ว ตามหลักมันต้องรีดมือจัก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 นี่มันเงียบกริบเลย อย่านะเออไปแล้วนี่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  ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
ขุดที่หนึ่ง ยังไม่เห็นตัวปลา
อ๋อปลายังอยู่ กี้มัน
ตรงไหน
วูบเอาแล้วสายจะหลุดแล้วนะนะที่มือลุงอะ มันแน่นแล้วนะ อยู่อยู่ น่าจะมีสิบอะแรงอยู่นะ ยุบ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 
ไปตรงนู้น
มันไปไกลไงเห็นไหม
ไปไกล
คันมันไปไกล เอาเอาเอาไป ทั้งคนทั้งปลาลากคันไปหมดแล้ว อันไหนอันไหนอันไหน น่าจะโดนแล้วแหละอย่างนี้ น่าจะเกี่ยวโดนแล้ว โอ้ไปนู่นแล้ว
ขอมีดนะ ขอมีดเล็กแล้ว
อ่ะเดี๋ยวลุงลุงเข้ามาได้ไหมผมล้างไว้อยู่
ได้ ได้ได้
ปลาระวังขอเบ็ดนะ อยู่ที่ตัวแดง
ขอมีดเล็กด้วย
มีดก็ใหญ่เหลือเกิน
บอกมาเอาไม่ได้คือ
มีดเล็กมีไง
มีมี มา ตรงนะ เดี๋ยวจะดำไปดูดึงตัวแดงให้ตึงนิดนึง อ่า
ตัดแล้วถือมาด้วยนะลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ มาลุกขึ้นมาเลย ไม่ถึงว่ะนึกว่าสิบ
ไม่ถึง
แปด
ประมาณ
อืม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณแปด
ประมาณแปดนะครับท่านผู้ชม
อ่ะยก
นี่
อุ้ย
นี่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 
มีมีเก้าอ่ะ
เอ๊ปรากฏครั้งครับท่านผู้ชม
ยังยังยัง
ไม่
ยัง
แพ้ยัง
มันไม่ได้เข้าตัวมันเข้าไอ้นี่
ตัวไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้จับเลย
ว้าว
ยังไม่จับเลย เห็นสายมันตึงๆ ก็เลยแวบมาดูก่อน พันอีกแล้ว
ว้าว
เป็นไงอยู่ไหม
ไอ้
อยู่ไหม
เดี๋ยวนะ
อ่าแน่มีตัวอยู่ครับ
ดำอีกแล้ว
ดำอีกแล้วครับท่าน
อะไร ดำอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดำดำ
ปรากฏเหรอ
ไม่รู้
ผมโดนไปสามพันนะ
ไม่เป็นไร
ตักตักแล้วสวิงดีไม่ขาด
อ๋อ
ดึงออก
อ๋อไม่เป็นไร
มาบอกก่อน
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ได้เยอะไหม
ไม่ค่อยได้ครับผมว่า โอ้ยกดเงินอะ
ไม่กด ดำอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ผมมาดูว่าตัวใหญ่ปะ
<laughs>
ไปขายที่ไหนนะ
ฮะ
ไปขายที่ไหนนะ
ผมเอ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอยู่ไหนอยู่ตรงนี้
โคราชเนี่ย
มันอยู่ใกล้ๆนี้
เดี๋ยวเอาตะขอ
ดูขึ้นมาครึ่งคอนนั่น
อืม
ขอตะขอตะขอ
เฮ้ย
ต้องลง
ได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
นี่สี่สามตัวแล้ว
สามตัว
สามตัวครับ
โอ้ย
อืมนะ
ของเขาหาว่า
แล้วไปลงไหนต่อครับเนี่ย
ดึงมาขึ้นมานี่แล้วโอ้โหไม่ต้องดำเลย
ป่าป่าบ้านครับ
แล้วก็มุดไปทำไมในผัก
ปลาเรือไหลแล้ว
ทำไมดึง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 แล้วมันขาดไง
อืมดึง มันดึงไม่ขึ้นเหรอครับมันติดข้างล่าง โอ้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 เอ้าหลุดง่ายได้จัง
ลุงไปไหนอะ ปลามานี่แล้ว
เกือบถูกเลขว่าปลดมา
อ๋อปลดมา
โอ้ย
โอ้ตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่ สวยครับสวย
ตัวใหญ่นะ
ไอ้โอ้ยกดกินไอ้กด L เลยไอ้กดปลาหมอนี่ว่ะ
กดกินปลาหมอเนี่ยใส่เนี่ย
โอ้
ใส่กินปลาหมอเนี่ย
เว้ย
เหวี่ยงเล่นเลยในที่บ้านเนี่ย
เอาอย่าจะไปซับมัน
ดูดูเขาทำ
โอ้เดี๋ยวจะหาไม่หลับนะเนี่ยท่านผู้ชม
คืนนู้นเลยลุงน้อยปรากฏครั้ง
โอ้ใช่ใช่
ฝั่งนี้ชอบปลาขาวก็พอแล้ว
อ่านี่ปลาขาวครับ
นี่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  ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยนี่นี่นี่ลุงน้อยปรากฏคังครับท่านผู้ชม
<laughs> โหไซส์กินปลาหมอเลย
แพ้สิแพ้สิ
นี่ไซส์กินปลาหมอเลยเนี่ยไอ้ปลาหมอลงในไซส์นี้เยอะนี่
ว้าย แพ้สิแพ้สิ
แต่ยังเหลือสามคัน
<laughs> ยังไม่จบยังไม่จบ
อีกสามคัน
ไม่น่ารีบดิ่งเรือมาฝั่งนี้
บอกแอบล่มแอบล่ม
ไม่ทำทำมาเยอะไหมนะ
ดึงมือไหม อยู่ไหม
สวยว่ะ
ตัวสวย มันออกมาไหมหรือมันติด
ออกอยู่ออกอยู่
ออกอยู่ไหม มันออกมาไหมหรือมันติด
เอาอีกแล้วครับ
ออกอยู่ไหม ขึ้นมาเดี๋ยวมันไปพัน คือตรงนี้ไม่มีปลายไผ่ปลายไผ่อยู่นู่นไม่ถึง
วันนี้เราก็ ไม่ค่อย
โอ้
ไม่ค่อยได้ลงให้ลุงเขาลงครับ
ใส่เวทนะครับท่านผู้ชม
ไซส์ประมาณ เจ็ดโล
โอ้โห โอ้แรงดีอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยใครเขาใช้กันแล้วตะขอไม่ไม่ใช้กันแล้ว
วางวาง
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
แย่งกันแย่งกันเลย
ไม่ต้องแย่ง
อย่างน้อยมีส่วนร่วมได้จับ
แหม
ดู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 
ขอทางนะครับทางหัวออกหน่อย
เหยียบไม่เอา
โอ้โห
อ๋อขอ ขอ
ขอมัน
โอ้ยใครเขาใช้ตะขอกันแล้ว
นี่เขาทำกันอย่างนี้
วับวับ
อยากมีส่วนร่วม
เอาไปนู่นเอาไปนู่น
ดูได้
เอ้ยยกแล้วยกอีก
ยกสองเที่ยว
ยกแล้วยกอีก
เอาไปนู่น
อ่า
เป็นไงล่ะบอกลุงน้อยบอกแล้ว
เอามาทำไมเอามาทำไมเนี่ยเอามา
ขับเมื่อวานนี้มัน
เอามาทำ
เมื่อวานมันหายสี่คันสามคัน
โอ้โอ้โห
เป็นไง
เห็นไหมถึงทีได้โม้เลย
อ่า
เอ้
หมอ
มันเราเจ้าถิ่นไงเรากินจนแบบแน่นอ่ะแน่นตู้อ่ะ
แน่นนะ ของเราวะนี่นี่นี่
แน่นตู้แล้วก็ให้เลยให้
ไซส์ปลาหมอ
นี
เรากินไซส์นี้นี
่ นี่สายเล็ก
่
ตัวใหญ่ใครเขาหนังเหนียว
ตัวใหญ่ขายยาก
หนังเหนียวลุง
ส่งต่างจังหวัดหมดเลย
แต่ก็มาเลย
เดี๋ยวกี่แต้มห้าแต้มแล้วเนาะเฮ้ยถือว่า
โจ๊ะเลยฝีมือฝีมือ
ถือว่าผมไม่ได้หลอกลงมานะ
อ่า
มันมีปลานะ ไม่ได้หลอกมานะ
เห็นไหมเห็นไหม
โจ๊ะเลยลุง
ต้องเบ็ดยี่ห้อนี้นะครับท่านผู้ชมเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์สิบครับท่านผู้ชม
นี่ เบอร์สิบ
ลุงน้อยไม่มีเบอร์ลุงน้อยขายแม่งเหรอ เบอร์เบ็ดอ่ะ
โอ้ของผมยังถูกไม่เดินไปนู่นคันนะแจ๋วอยู่สวย
ใหญ่เหมือนกัน
อ่ากลับมาถึงที่พักแล้ว กลับมาถึงที่จอดเรือ มาดูปลาของเรา
มันจะหาบสยานดินเนี่ย ไอ้คันตัวนี้หาบสามสิบโลมานั้น
เป็นยานนะ
โหยาว ยานดินเลย
ลองก่อน
ตูมนะโดดน้ำนะ
เดี๋ยวลงเล่นน้ำนะ
โอ้โห
หนักอยู่นะ
เอาเอาเอา นี่ครับท่านผู้ชม
หัวเข้าไม่ได้เอาเอา ขึ้นไหม
นี่
ขึ้นไหม
นี่นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผู้ชมเห็นไหมครับนี่ ได้โอ้ยร้อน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 
เป็นไงเรือเลด
โอ้โหเลยเนี่ย ถึงไม่ซื้ออย่าเลยโอ้ยร้อน
<laughs>
ร้อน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 
ไป
เอ้ยเป็นไงครับท่านผู้ชมนี่แจ๋วไหมครับโอ้โห
หางลากดินเลย
หางลอดดินเนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
<laughs>
นี่เป็นไงนี่
อ่า ไป
นี่ เป็นไงเป็นไง
ต้มน้ำรอแล้ว
ค่ะป้ากินมาม่า
ไป
แจ๋วไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เนี่ยคือนี่เป็นแม่ครัวผมคือคนแพ้ต้องต้มมาม่าให้กิน
เฮ้ยลุงน้อยชนะอีกแล้วครับนี่สามตัวปรากฏคลังทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับเนี่ย
<laughs>
นะครับ
ถึงกับเป๋
อาบหนึ่งเลยเป็นไงนี่
ถึงก็เซอะ
สองคนนะครับนี่ ลุงน้อยกับน้องต้อมเป็นไงแล้วแจ๋วไหมครับสวยครับ
แจ๋วเลยครับวันนี้ สำหรับลุงน้อยอ่าใกล้ๆอีกนิด
อะไรจะหัก
แจ๋ว
แจ๋ว
ไหลจะหักเลย ก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมแวะเข้าไปให้กำลังใจลุงน้อยโดยการรับชม YouTube และ Facebook นะลุงน้อยปรากฏครั้งแล้วก็จอยนักล่าท่าจีนกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ แจ๋ว